ยูฮู เรียกเรียกผมว่านักฆ่ามอน
เอาเรื่อง
โอเคเดี๋ยวลูกซองเข้าไปข้างในเดี๋ยวอุ่นใจกว่าเยอะ
ทิ้งพั่วเลยไหมขนาดนี้
เออทิ้งเลยก็ได้ ยิงทิ้งแม่งหมดอะ
มา ให้ก็ได้
เทน
ไอ้ฉุกเฉิน
ในลำกล้องเทนมีสองนัดแล้วก็สำรองอีกหนึ่ง
ข้างในบอกว่ามีหน้ากากแล้วแต่ไม่เป็นไรว่ะหน้ากากโดนลูกปลายนัดเดียว
โอ้โหหน้ากากเจอ
กลัวอีกเหรอ
ก็ร่วง
ลูกปลายก็ตายห่าหมดนะพี่
เรามีครบกันขนาดนี้
ไปเอาแล้วว่ะล่ามันแล้วว่ะ
ก็หน้ากากดีว่ะ
พร้อมลุยแล้ว
ทำไมมันหนีมาจากทางหลักกันวะ
ไออันโดน
ฮัลโหล เจอภัยอะไรวะ
ไออันโดนแปลงอันโดนหน้ากากแล้ว
ไม่ต้องกลัว
มีลูกซอง
อาวุธครบมือ
ลูกปลายอยู่นี่
แต่ไม่รู้อยู่ไหนนะ
ทีนี้มีทุกอย่าง
มามันโดนอยู่ตรงไหนอะ มา
อ้าว
ไออันโดนตรงไหน ตรงไหนอ่ะกูจะรู้ไหมอะตรงไหนอ่ะ เออแค่นั้นแหละ
มาเป็นโอเปอเรเตอร์จะรอดไหมเนี่ย
บอกบอกว่ามีของสี่ชิ้นตรงที่อันตาย อันตายอยู่ไหนอะตอบไม่ได้
ที่อ่านวาร์ปอะ
เออว่ะอันวาร์ปเข้ามานี่หว่า
ใช่ วาร์ปเข้ามาคนเดียวด้วย
อัน
เมื่อกี้เมื่อกี้ทางรองมันมีอะไรวะทาง
อันเนี้ยเรามาแล้ว
ทางไปต่อปะ
ก็เชื่อมกับมึงไง
ไม่มีอะไรไปต่อมันน่าจะมีนะเพราะว่าข้างล่างมันตันอะ ข้างล่างตันข้างล่างตัน
เหมือนจะ ข้างบนอ่ะ
ข้างบน อีกฝั่งอ่ะอีกประตูอ่ะ สองฝั่งเชื่อมกันเหรอ
ถ้างั้นก็ต้องไปทางรองป่ะ
ไม่ไปทางรองไหมพี่
ไม่แต่ในทางรองมันมีทางไปอีกวะ
มี
มีละมั้งแต่ขอแต่ไม่แน่ใจทางมันมันแยกเยอะแยะไปหมดเลย
ต้องมีแหละเพราะทางหลักหมดแล้ว
วนไอ้เหี้ย
หน้ากากกำลังเดินไปหาพวกเราอยู่ข้างหลัง
ดับเบิล
ฮะไหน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 
ไหน ทิศไหนมาม่าทิศจากทิศที่กูหันหน้าเป็นหลัก
กูได้ยินเสียงทำเปิล
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย แม่งลั่นปืนลั่น ขอโทษ
โอ้โห
เฮ้ยปืนมันปืนมาลั่นเองผมไม่ได้กดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาบานได้ผมไม่ได้กดเลย
โอ้
โอเครู้ละต้อง safety ตลอดเลย
อ่ะเก็บของกลับบ้าน
ขอโทษสาบานได้เลยผมผมไม่ได้กด
ปืนลั่นแตกสาม
เอ้ยมันลั่นจริงๆ
เก็บเก็บเก็บของกลับเลยเก็บของกลับเลยเนี่ยเก็บ
ชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับเลย ไม่เป็นไรกลับเลยกลับเลยไม่เสี่ยง
ขอโทษขอโทษขอโทษผมผมไม่ได้ไม่รู้
เก็บซี่ของเต็มเลี้ยว
อุ้ย เก็บของข้างบนมีของ ผมไม่ได้ยินเสียงพี่ พี่พูดไปผมไม่ได้ยินเสียง ผมไม่ได้ยินจริงๆ ผมไปเก็บของนะ มาแล้วพี่มาแล้วพี่
เปิดประตูหน่อย ปิงเอาไปเรื่อยๆเลย
ไม่เอา
โอ้สวัสดีครับ
เออ เอ้ยเห็นไอ้ไอ้ที่โดนต้องการเมื่อกี้ผมเฮ้ยขอโทษ
ฆาตกร
เอ้ยขอโทษไม่รู
กันที่ยิงยานมีลูก้ไหมยิงไปดิ
ฆาตกร
จู่ๆปืนมันก็ลั่นไกลเองอ่ะ
safety กู
หนึ่งนัดแตกสาม
เอ้ยแต่ไม่รู้จริงๆ
ข้างบนยังไม่ได้เก็บของเลย
ปิงเอาเบิร์ดให้เรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ใครจะไปรู้ว่าปืนอยู่ในมือแล้วมันจะลั่นไกเองได้อ่ะ